วันนี้ผมอยากจะบอกเคล็ดลับเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่าบุคลิกภาพ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเราจะเกิดมายากจน จะเกิดมาร่ำรวย บุคลิกภาพมันบอกถึงว่าคุณจะอยู่สบายหรือเปล่า มีคนมากมายนะครับ เกิดมาในท่ามกลางความร่ำรวย แต่ทำตัวบุคลิกภาพ ขอโทษทีนะ คือไม่เหมาะสม ที่ผมพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าให้คนข้างกาย พ่อแม่พี่น้อง ครอบครัว เขาเห็นแล้วเขาบอกว่ามันเกินเยียวยา แล้วก็มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ฉะนั้นบุคลิกภาพเนี่ยจะเป็นคนทำให้เราดูมีความสง่างาม หรือบุคลิกภาพทำให้คนอื่นดูหมิ่นเหยียดหยาม หรือบางครั้งอาจจะมีเป็นลูกคนรวยแล้วกัน บุคลิกภาพทำตัวถ่อยก็มีนะครับ เช่น ทะเลาะวิวาท ติดยาเสพติด แล้วก็ไม่สนใจเรื่องงานเรื่องเงิน ไม่สนใจเรื่องชีวิตคนอื่น สนใจแต่ชีวิตตัวเอง แล้วก็ติดยาเสพติด ติดการพนัน ติดเหล้า ติดบุหรี่ ติดอะไรก็ได้อะที่มันเป็นสิ่งมัวเมาอะไม่ได้ผิดนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมวันนี้เราเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน หรือวันนี้คุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนชีวิต บุคลิกภาพมันบอกถึงความร่ำรวยนะ ผมเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนคำว่ายากจนคือผมไม่มีต้นทุนเลย ถ้าผมเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย ญาติพี่น้องในพี่น้องของผมก็ต้องร่ำรวยดิ ก็ต้องไม่ต้องไปทำงานแบบหาเช้ากินค่ำเป็นรปภ เป็นคนขายผลไม้ หรือเป็นคนเป็นหมอนวดอะไรเงี้ยหรือเป็นหมอนวดอีกอย่างหนึ่งก็ได้แล้วแต่หมอนวดแบบไหน ฉะนั้นในครอบครัวของผมเนี่ย ถ้าเกิดมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย คงมีบ้านมีที่ดินมีรถไม่ต้องมานั่งผ่อน นี่หมายถึงคนทั่วไปในพี่น้องของผม เขาก็คงอยู่สบายแหละ แต่ทำไมเขายังลำบาก ก็เพราะบุคลิกภาพ คุณผู้ชมเชื่อไหมเวลาผมเห็นลูกค้าผมดูดวง ผมหลับตานะ ไม่ต้องเจอกันนะ ผมรู้เลยว่าเขาเป็นใคร แล้วเขากำลังสนใจและกำลังต้องการแก้ปัญหาเรื่องอะไร อันนี้ผมเอ่ยชื่อไม่ได้เนาะ อย่างเช่นสมมุติผมดูดวงคนหนึ่งอะแล้วเขาเป็นแค่คนถามแทนสามี ผมยังรู้เลยว่าตอนนี้สามีเขากำลังกังวลเรื่องอะไร แล้วผมก็บอกว่ามันจะผ่านพ้นไปได้อย่างไร แล้วผมก็บอกด้วยว่าไอ้สิ่งที่เขากังวลมันอยู่ที่ไหน ซึ่งผมพูดไม่ได้นะครับ มันเป็นเรื่องส่วนบุคคล แล้วมันก็เกิดขึ้นที่นั่น โดยที่ไม่ต้องมีวันเดือนปีเกิดอ่ะ มหัศจรรย์มากเลย แล้วเขาก็เป็นลูกค้าประจำแต่เขาไม่คนไทยนะ มีเมียคนไทยแต่ผู้ชายไม่ใช่คนไทยอะไรเงี้ย แล้วไม่ได้ดูครั้งเดียวด้วย แล้วไม่ได้เจ้าเดียวเลย ฉะนั้นเนี่ยที่ผมบอกคือผมไม่ได้ดูบุคลิกภาพเขานะ แต่ผมเจาะเข้าไปในโสตสมองของเขา ในคลื่นความถี่ของเขา แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนชีวิตแบบง่ายๆ ผมมีความลับ เขาเรียกว่าสีจักรวาล คุณผู้ชมเชื่อไหมแค่เลือกสีให้ถูกตัวเอง มันจะทำให้เพิ่มความสง่างาม มันจะทำให้เพิ่มความร่ำรวย นี่เรื่องจริงนะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ใส่ใจเนี่ย เหมือนคนง่ายๆ อยากจะเป็นฮิปฮอป อยากจะเป็นพวกแบบคนแบบเถื่อนๆหน่อย เกเรเกเร คุณผู้ชมลองนึกสีที่ว่าสีประเภทไหน เสื้อผ้าประเภทไหนครับ หรือถ้าเราอยากจะแบบแต่งตัวมี smart มีราคาเสื้อผ้ายี่ห้ออะไรครับ เวลาเขาออกแบบมา ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนั้นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบรนด์นั้น แต่สไตล์แบบนั้นนะ เราจะเห็นความแตกต่างไง เหมือนเวลาผมไปเจอไปร้านเขาเรียกอะไรนะ ร้านขายยาที่ผมไปประจำ แต่ผมไม่ซื้อยาเนาะ ผมไปซื้อไอ้เม็ดฟู่เนาะ ไอ้เม็ดที่ทำความสะอาดรีเทนเนอร์ผม แล้วก็ไปซื้อที่ฉีดเขาเรียกว่าทำให้มัน refresher เนาะ refresh อากาศอะของยี่ห้อของนกแก้วเคยเห็นไหมของออสเตรเลีย แล้วเจ้าของเนี่ย เวลาเขาเห็นผมเขาบอก เขาพูดว่าคือผมเป็นดูแล้วเป็นลูกคนรวยนะ คือมีอันจะกินนะ นี่คือคำพูดของเขา อย่าลืมว่าไอเฮียคนนี้เจอคนมาเยอะแยะมากมายนะ แต่เขาเจอผมเนี่ย แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากลูกน้องเขาพี่ผู้หญิง ซึ่งเขาก็ดูติดตามรายการผมเนาะเขาบอกใช่หมอแกนไหมอะไรเงี้ย อาจจะไม่ใช่ FC ทัทีเดียว แต่พอเจ้าของมาเจอหน้าผม เขาพูดจากับผมสุภาพ แล้วก็เป็นกันเอง ซึ่งถ้าใครรู้จักร้านนี้เนาะชื่อร้านอะไรไปซื้อกันได้นะครับ ราคาไม่แพง มี2เจ้าในประเทศไทยที่เชียงใหม่ มีร้านสมศักดิ์อยู่ตรงแถวกาดพยอม ตรงแถวมช.ไอ้เกาะกาดโรงพยาบาลสวนดอกเนาะแล้วก็ของเฮียคนเนี้ยเขาเรียกว่ามันชื่อเดียวกับชื่อดาราดาราเภสัชเป็นชื่อเดียวกับชื่อโรงเรียนดารา ตรงถนนนั้นน่ะ ตรงถนนที่โรงเรียน Prince Royal ไอ้ตรงนั้นน่ะผมก็จำเรียกชื่อไม่ค่อยถูกเนาะ อ่ะสรุปก็คือ อย่างที่ผมพูดไง หลายคนบางคนเจอหน้าผมเขาบอกเป็นลูกร้านขายทองหรือเปล่าดูบุคลิกภาพดูเป็นคนมีเงิน แต่นี่คือบุคลิกภาพที่ เราต้องใช้สีมาเกี่ยวข้อง ถ้าคุณผู้ชมเชื่อนะผมไม่เคยบอกความลับนี้ นานแล้ว ผมเคยพูดเมื่อปี 2020 แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดก็ไม่เกินปี 2021 ผมไม่เคยพูดอีกเลย ฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมความลับนี้ ถ้าคุณผู้ชมเลือกสีที่มันทำให้รวย แล้วเราใส่เสื้อสีนั้นใส่ accessory เหมือนกับของเครื่องแต่งกายสีนั้นนะ จะบอกไว้เลยว่ามันทำให้คุณผู้ชมรวย แล้วก็ที่สำคัญมันจะทำให้คุณผู้ชมมีบารมี ไปที่ไหนก็จะมีคนให้ความนับถือ ไปที่ไหนคนก็จะยกย่องไปที่ไหนก็คนก็จะให้เงิน ดีไหมเวลาทำมาหากินทำธุรกิจติดต่ออะไรก็สำเร็จ ฉะนั้นสีจักรวาลเป็นของใครของมัน ถ้าอยากจะได้ติดต่อมาได้ที่ Line @popatas 2021 พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ at แล้วก็ POPATAS 2021 สำคัญที่สุดไม่ลำบากเรื่องการเงิน มันมีค่าครูก็ ถ้าอยากจะได้สีจักรวาลคือสีที่นำไปใช้กับชีวิต ไปแต่งไปซื้อเสื้อผ้ารองเท้าหมวกถุงเท้าอะไรก็ได้ที่เป็นของใช้ที่เป็นสีอ่ะ แล้วสีตามที่ผมบอกแล้วจะโชคดี อันนี้เรื่องจริงนะ มีออร่าจริงๆครับพ่อ สีจักรวาลมหาเฮงลูกสนาบอกนี่เรื่องจริงนะเพราะว่ามันเป็นความลับที่คนไม่รู้เราไม่ได้เลือกสีตามวันเกิดนะ แต่เราเลือกสี ที่เป็นสีจักรวาล สวัสดีค่ะหมอแกนขอบคุณคำแนะนำดีๆที่มีให้เสมอ คุณแต้มเนาะ ยายิง บอกอาจารย์ดูแม่นมากว่าจะมีคนสูงศักดิ์ อันดับโลกคนไทย ก่อนจะปีใหม่ อ่ะสรุปก็คือ อย่างที่บอกนะถ้าชอบเรื่องการทำนายของผมก็ติดตามเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเป็นสาระก็โอเคแต่ถ้าคิดว่าการพยากรณ์ของผมไม่แม่นยำพอก็เลื่อนผ่านได้ใช้ชีวิตปกติได้นะครับเพราะว่ารายการผมไม่ใช่แค่เรื่องของ การทำนายดวงแต่ผมบอกความรวยให้ ฉะนั้นสีจะเป็นสีจักรวาลของใครของมัน แล้วก็ใครได้ไปถือว่าโชคดีเฮงนะครับ